สาระดีๆ มีที่ Prince Podcast ที่จะชวนคุณหมอมาถามเรื่องสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บ พร้อมคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้อง episode ที่ สอง โรคพาร์กินสัน วิธีการและแนวทางการรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กับนายแพทย์วุฒิกร พันประสิทธิ์ อายุรแพทย์ระบบประสาท โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิ และคุณเสกศิษฏ์ เกตุโต หัวหน้านักกายภาพบำบัดประจำศูนย์ Prince Recovery Center หรือ พี เอ็น เค จี สวัสดีค่ะคุณหมอ อย่างที่หลายๆคนทราบกันว่าอาการช้า สั่น เกร็ง ที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ เป็นอาการของโรคพาร์กินสัน แล้วโรคพาร์กินสันมีสาเหตุมาจากอะไร อันตรายแค่ไหนคะ
ครับโรคพาร์กินสันก็คือโรคที่มีความเสื่อมของเซลล์ประสาท ซึ่งเซลล์ประสาทตัวนั้นจะทำหน้าที่สร้างสารโดปามีนครับเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งเมื่อสารเมื่อเซลล์ประสาทนี้มีการเสื่อมลงนะครับโดปามีนในสมองก็จะมีการลดลงนะครับซึ่งเจ้าโดปามีนเนี่ยทำหน้าที่ในการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย ดังนั้นถ้าคนไข้มีปัญหาเรื่องของโดปามีนที่ต่ำลงในโรคพาร์กินสัน ในภาษาไทยที่เรียกว่าโรคสันนิบาตลูกลูกนกเนี่ยจะทำให้เกิดอาการทางการเคลื่อนไหวผิดปกติไปนะครับอย่างเช่นมีอาการช้าทำอะไรช้าลงนะครับเดินช้าลงมีอาการสั่นเกร็งนะครับ เดินทรงตัวไม่ค่อยไหวนะครับเหล่านี้ล้วนเป็นอาการของพาร์กินสันทั้งสิ้นนะครับ ก่อนหน้าที่จะมีอาการเหล่านี้นะครับผู้ป่วยบางรายจะมีอาการเรื่องของท้องผูกนำมาก่อนการได้กลิ่นที่ผิดปกติเมื่อเราปล่อยไว้นานๆนะครับตัวโรคจะดำเนินเข้าสู่ภาวะที่รุนแรงมากขึ้นจนในสุดท้ายคนไข้จะไม่สามารถเดินหรือใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างตามปกติครับ
ค่ะ แล้วโรคพาร์กินสันสามารถรักษาอย่างไรได้บ้างคะคุณหมอ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าตัวโรคพาร์กินสันเนี่ยปัจจุบันยังไม่มียาหรือวิธีการรักษาแบบไหนที่ให้โรคพาร์กินสันหายขาดได้ครับมีเพียงแค่การให้ยาและการรักษาเพื่อลดอาการความรุนแรงของโรค ทำให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับการรักษาได้แก่การให้ยาเพื่อเพิ่มระดับโดปามีนในสมองนะครับจะเป็นการรักษาหลักที่ช่วยลดบรรเทาอาการ ของของผู้ป่วยที่มีโรคพาร์กินสันนะครับและการรักษาโดยวิธีอื่นอย่างเช่นการทำกายภาพบำบัดการฝึกการ balance นะครับหรือการทรงตัวการสมดุลของร่างกายนะครับจะทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากขึ้นครับผม
เมื่อสักครู่คุณหมอมีการพูดถึงการทำกายภาพบำบัด ซึ่งทาง Prince Recovery Center หรือว่า พี เอ็น เค จี เป็นศูนย์ที่รับรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสัน ในส่วนนี้ขออนุญาตสอบถามกับคุณเสกสิทธิ์เกตโต หัวหน้านักกายภาพบำบัด ประจำศูนย์ พี เอ็น เค จี ทางศูนย์มีการทำกายภาพอย่างไรบ้างคะ
ปกติแล้วครับเวลาการดูแลคนไข้ของเราเนี่ยก็จะ ยึดหลักของทางญี่ปุ่นเนาะเขาจะเรียกว่าไคโกโดะครับมันเป็นหลักฟื้นฟูที่เกี่ยวกับการผลักดันให้คนไข้อะมี มี แรงจูงใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับด้วยไอเดียของมันเนาะซึ่งมันจะประกอบไปด้วยคอนเทนต์ประมาณสัก สี่ห้า อย่างหลักๆนะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำให้มีปริมาณเพียงพอนะครับสองคือการออกกำลังกายที่มันจะสนับสนุนเรื่องกิจกรรมต่างๆของคนไข้ระหว่างวันนะครับอย่างที่สามก็คือเรื่องของโภชนาการนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องของการขับถ่ายนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายก็ถ้าทั้งหมดทั้งมวลมันรันไปตามกระบวนการที่มันควรจะเป็นได้เนี่ยคนไข้จะสามารถนำไปสู่การลดการใช้ยาได้และพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นซึ่งสุดท้ายแล้วใจความสำคัญของการดูแลตรงนี้เราก็ต้องการจะผลักดันให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตให้ได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดสามารถดูแลเรื่องกิจวัตรประจำวันได้อาจจะมาจากตัวคนไข้เองหรือว่าดูแล support เพิ่มเติมโดยญาติครับการดูแลของของของคนไข้ในกลุ่มพาร์กินสันนะครับมันเป็นโรคที่มีการพัฒนาไปได้เรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเนี่ยนอกจากจะกระตุ้นให้คนไข้กลับมาสามารถดูแลกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้แล้วเนี่ยมันยังเป็นการผลักดันให้คนไข้อะครับสามารถช่วยชะลอปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นได้ช้าลงด้วยนะครับโดยการดูแลโดยโปรแกรมตรงนี้เนี่ยที่เราให้การดูแลเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่เราต้องดีไซน์มาจำเพาะกับรายบุคคลเนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานของกิจวัตรประจำวันที่ไม่เหมือนกันมีภูมิหลังของแต่ละท่านที่ไม่เหมือนกันรวมไปถึงความเป้าหมายหรือสิ่งที่คนไข้อยากได้รวมทั้งครอบครัวที่เขาอยากให้คนไข้เป็นในแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการที่จะฝึกหรือให้การดูแลคนไข้แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปตามแต่ละจุดประสงค์ตัวอย่างนะครับสมมติว่าคนไข้มาด้วยการเดินไม่ได้เหมือนกันสามคนคนนึงอาจจะต้องการเดินเพื่อใช้ชีวิตในบ้านอีกคนนึงอาจจะต้องการเดินเพื่อกลับไปทำงานส่วนอีกคนนึงอาจจะต้องการเดินเพื่อไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นการเดินในสามวิธีเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันก็เลยส่งผลว่าทำไมเราถึงต้องให้การดูแลที่แตกต่างกันในผู้ป่วยแต่ละท่านนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยใจความสำคัญตรงนี้เราก็จะมาตีความเพื่อดีไซน์โปรแกรมการรักษาไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับป้องกันอุบัติเหตุต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับควบคู่ไปกับการให้โภชนาการที่ถูกต้องเพื่อสนับสนุนเรื่องการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพของร่างกายนะครับแล้วก็ ติดตามเพิ่มเติมในส่วนของการขับถ่ายแล้วก็ก็การดื่มน้ำด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างที่บอกครับถ้าสมมติว่าเราทำงานไปได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยมันจะทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีกับคนไข้ซึ่งตรงนี้มันจะไม่เกิดเลยถ้า ทำโดยนักบำบัดคนเดียว แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ดีมากๆ จากการทำงานเป็นทีม ซึ่งหนึ่งในทีมของเราก็คือครอบครัวของคนไข้นั่นเองนะครับ เพราะว่าคนไข้อยู่กับเราเพียงระยะเวลาสั้นๆ ไม่กี่ชั่วโมง แต่ว่าเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอีกเป็นสิบ สิบชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราได้รับการดูแลและสนับสนุนเพิ่มเติมจากครอบครัว ก็จะทำให้เกิดพัฒนาการที่ดีในเคสของคนไข้ในกลุ่มนี้ด้วยครับ
และนี่คือทั้งหมดของโรคพาร์กินสัน วิธีการและแนวทางรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วย ให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ติดตามสาระดีๆมีที่ปริ้นในทุกช่องทางการฟัง PODCAst โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมิ